Roommate back in Boulder. We ain't ever getting older.
เออโอเคดูโฆษณาเพื่อ เอาของอีคิเมนนะ หรือว่าไม่อยู่ อ๋อไม่อยู่ไม่โทษดีอ่ะอ๋ออ้วน ขี่รถไปดีกว่าแล้วก็อู้ ปุ้งทำลายบ้าน โอเคเอากล่องมาได้ กุญแจเย้ ได้ ตัวอะไร ตัวอะไรเป็นตัวอะไร โอ้แกะหน้าตูดชื่อชิป ก็กำลังแกะอ้วน ปืน เพื่อ เรียกเป็นกุญแจ มา โอ้ ไอ ไอหมีโพลาโบ ไหนมามาเลยมาเลย หมีอ้วน ไปเล่นไปเล่นไปมีหน้า ไอโพลาแบร์ แล้วได้ไงมีความรักไหม หมีหน้าโง่ ตายแล้วโอเค อะไรบ้าง ไม่ได้ตูดเลยเลย โอเค ก็ไม่มีตูดอะไรให้อยู่แล้ว ไปเอาเอ็มเบรดดีกว่า ขนมปังปิ้งอยู่ไหน ไปเอาไอเอ็มเบรด เออมือใครก็ไม่รู้แต่เป็นมือแบบ พี เอ็น จี อืมปุ้ง ขนมปังตั้งได้ อู้ยิ่งกว่าขวดน้ำตั้งได้อีกแล้วก็ แต่ต้องดู อ่ะ เอาแค่นี้หาย กดแล้วนี่อะไร เฮ้ยมาลูกพ่อ โอเค เวลาทำร้ายบ้านระเบิดต่อละโอ้หากระตัดก็สั้นมาก ก็ตายหู กระต่ายมันอยู่ใน จะจะหลบให้มันหายไปจากโลก กระต่ายอยู่ไหน แรกเป็นแกะแต่พอมาตัวที่สองก็แกะกลายเป็นลูกแกะ แกะไปครับ แกะมันให้เม แสงอะไรน่ะ กระต่ายอ้วน ตายได้แล้วตาย ปุ้ง นะ แล้วไม่มีอันที่สองเพราะมันมาสองตัว เอสชนะโอเค ตรงนี้มันเอาเนี่ยเราไป โอ้กุญแจ โอเค ซื้ออะไรดี อันนี้ไหม อันนี้แหละ โอเค อันนี้ยังไม่ปลดล็อก ก็อันอันนี้คือ โอ้ อ๋อ กระโดดสูงขึ้น อ๋อเข้าใจแล้วปกติกระโดดใช่ไหมนี่ไง กระโดดมันก็จะมีอันนี้กระโดดสูงขึ้น ส่วนนั้นปีกกันดั้มใช่ไหม น่าจะใช่เลย รับของฟรีแบบของก่อน โอเคแล้วก็ทำลายวัด จีน ญี่ปุ่นนี่อันนี้ อะไรนั่นน่ะ โอ้อุกกาบาต ว้าวอุกกาบาตตกลงมาว่ะ โอ้กลางลมด้วย อย่างหล่อเท่เลยชื่ออะไรนี่ เป็นหมาชิบะก็ต้องเป็นด็อก โอเคเราไปเอากันบ้านดีกว่า ไม่สิ ฟาร์มต่อดีกว่า เราจะต้องไปเจอมันที่โคลอสเซียม กระสุนแบบ พี เอ็น จี ขากระสุนขา โคตรคังเลย เหนื่อยแหละ โอ้ โอ้ โอเคโอ้ โอเค doggo เป็น doggo เฉย ยิงขายิงขายิงขา แขนติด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 เออ โอเค ตาย ตายแรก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  ห่างห่างอยู่ห่างห่าง ป้องกันโควิด เราต้องฆ่ามันให้ได้ เลือดเลือดเลือด เราต้องรักษาเลือดแล้วก็รักษาอะไร โอ้โอ้ เลือดไม่ลดคุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอเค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  เหยียบเราไหมไม่เหยียบขาสั้น โอ้เลือดใกล้ตายใกล้ตาย โอ้ ล้ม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  ไปทำไร โอ้ ขึ้นขึ้นไป มันไม่ถึงเราอ่ะ โอเคโอเคนี่นี่ โอ้ไม่เตะโอ้ โอเค สวยมากแล้วยิงต่อยิงต่อยิงขายิงขา ขาล้ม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  เย้ แค่นึงระเบิดแล้ว ได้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 โอ้ คิดยาหน่อยแต่ก็ คุ้มอยู่ โอเค ริง ทางนั้นเปิดแล้วทางนั้น ไป ไปเอ้ยไม่ถึงอู้